ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ การใช้งาน Console Admin ใน G-Suite for Education นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการ ลบ User จำนวนเยอะๆนะครับ ที่ไม่มีการใช้งานนานแล้วนะครับ หรือเป็น User ที่ เราจะต้องการลบนะครับ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวลองมาติดตามกันดูนะครับ อย่างแรกนะครับผมจะเอาลิงก์ของชีตนะครับไว้ที่แชร์ไว้ที่ตอนท้ายคลิปนะครับ หรือใต้คลิปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เปิด ชีตนะครับ delete user นี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ ทำสำเนานะครับ ทำสำเนาเพื่อที่จะได้สำเนาของ ชีตนี้มานะครับ เสร็จแล้วก็ตอบตกลงนะครับ ก็จะได้สำเนาของไฟล์มานะครับ ในไฟล์ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยอีเมลที่ต้องการลบนะครับ มีองค์กรที่เขาอยู่นะครับ หรือ OU นี่นะครับ แล้วก็มี password ส่วน status ตรงนี้นะครับ ส่วน status ตรงนี้ เป็นสถานะของการทำงานนะครับ เบื้องต้นจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราไม่ทราบ OU ของตัว user นะครับ เราจะหามาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้กลับไปดูที่คลิป ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดต User นะครับ ก็คือเราจะต้อง มีรายชื่อของผู้ใช้งานทั้งหมดมา แล้วก็มาทำ VLOOKUP กันนะครับ เพื่อค้นหา องค์กรของอีเมลที่เราต้องการลบนะครับ หรือถ้ารู้อยู่แล้วก็ พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ หรือเอามาวางก๊อปมาวางได้เลยนะครับ จาก User ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ส่วน Password นะครับไม่ต้องใส่นะครับ Password ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไป เมนูเดิมนะครับที่ เครื่องมือนะครับผม โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ อย่าลืมเช็คสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าจะต้องเป็นเมลที่เป็นเมลของ Admin นะครับ ต้องเป็นอีเมลของ Admin ถึงจะมีสิทธิ์ใช้งานนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะกุญแจจะเป็นรูปกุญแจมีล็อกอยู่ นะครับ ก็กด เรียกใช้ได้เลยนะครับ ครับ ก็จะอัปเดต status ว่า User พวกนี้ถูกลบไปแล้วนะครับ User ถูกลบไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยว จะลองมาทดสอบดูนะครับว่า จะลองมาทดสอบดูว่า ยังใช้งาน User นั้นอยู่ได้ไหมนะครับ ลองตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ไปที่อีเมลนะครับ ลอง ตัวนี้เป็น User 05 นะครับ ก็ลองไปที่เมลเขาดู ก็จะแจ้งว่าออกจากระบบไปแล้วนะครับ พอเราคลิกเข้าไปนะครับ ลองป้อน นะครับ ก็จะ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็จะใช้งานไม่ได้ คือ บัญชีถูกลบไปแล้วนะครับ ให้ติดต่อผู้ดูแลระบบนะครับ เพื่อที่จะกู้คืนบัญชี ตรงนี้นะครับก็หวังว่า จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการผู้ใช้นะครับ ส่วนชีตนะครับ ส่วนชีตผมจะ แนบไว้ ให้ ที่ ด้านล่างของคลิปนะครับ สำหรับเรื่องของการลบ User ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากมีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ขอบคุณมากครับ